สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่หมอแพรวโหราพยากรณ์นะคะ กับคอนเทนต์ที่ว่า คุณเคยทำผิดกับคนรักนะคะ แต่วันนี้เขาบอกว่าเขาให้อภัยคุณแล้วและรอคุณกลับมาค่ะ ได้แก่ราศีอะไรกันบ้างนะคะ ที่รอคอยให้เขาเนี่ย ให้อภัยคุณนะคะ และดูซิว่าจะกลับกันไปครองคู่กันอีกได้ไหมนะคะ ให้อภัยแล้วนะคะกับความรักที่ไม่ดีที่คุณเคยทำร้ายเขานะคะที่คุณเคยทำไม่ดีกับเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่นะคะหมางใจกันอยู่แล้วไม่คุยกันนะคะวันนี้คุณรอคอยมานานนะคะว่าเขาจะคืนดีกับคุณไหมนะคะแทบขาดใจกินนอนไม่ได้วันนี้ได้การตอบรับแล้วค่ะเรามาดูกันนะคะใน5ราศีนี้นะคะ เขาจะว่าอย่างไรบ้างนะคะมีราศีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะนะคะที่เขาก็ให้อภัยคุณเช่นกันและพร้อมกลับมาที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะแต่บอกเลยครั้งนี้นะคะอยากให้คุณปรับปรุงตัวจริงๆนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันนะคะคนที่ราศีไหนที่เขาให้อภัยแล้วบ้างเรามาดูค่ะนี่ค่ะ ราศีแรกเป็นราศีพฤษภนะคะ ราศีแรกเป็นราศีพฤษภนะคะขอโทษทีนะคะ ต่อมาค่ะ ราศีเซงนะคะราศีสิงห์นะคะราศีสิงห์นะคะ ต่อมาราศีเมษนะคะราศีเมษต่อมาค่ะ ราศีมีนนะคะราศีมีน ต่อมาค่ะ ราศีกันนะคะอ่ะเดี๋ยวหมอจะขอตั้งจิตอธิษฐานขออีกสักหนึ่งราศีนะคะว่า เพิ่มเป็น6ราศีขอดูราศีที่6ค่ะนะคะว่าราศีสุดท้ายนะคะมีใครที่ตอนนี้ที่คุณรอคอยที่จะให้เขาให้อภัยนะคะกลับมามีราศีอะไรกันบ้างราศีสุดท้ายค่ะเรามาดูกัน ราศีกรกฎค่ะนะคะ สำหรับในทั้งหมดตอนแรกที่เรากล่าวข้างต้นเป็น5ราศีเนาะตอนนี้ท้ายที่สุดมันเหมือนมีอะไรบางอย่างให้หมอบอกว่าจับอีกสักใบนะคะเพื่อที่จะให้เขาได้กลับมารักนะคะแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามารวบรวมทั้งหมดนะคะใน6ราศีนี้นะคะอันได้แก่ราศีพฤษภนะคะเดี๋ยวหมอปักหมุดข้างล่างให้ว่าระหว่างวันที่เท่าไหร่ใครเกิดราศีไหนบ้างนะคะต่อมาราศีสิงห์ค่ะราศีเมษราศีมีนราศีกันและราศีกรกฎค่ะนะคะ ความรักครั้งนี้ถ้าคุณคิดอยากจะได้เขากลับคืนมาครั้งนี้นะแม่หมอบอกเลยว่า จากความรู้สึกและเซนส์ที่มีนะคะ เขาจะให้อภัยคุณได้ ครั้งนี้และอีกครั้งหนึ่งไม่เกินเท่านี้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นจงรักษา การให้อภัยเนี้ยให้ดีที่สุดและทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดเนาะอะไรรอมชอมได้รอมยอมนะคะ แล้วก็ขอให้ความรักครั้งนี้คุณกลับมาคืนดีกัน ก็ขอให้มันราบรื่นนะคะ สิ่งใดที่ไม่ดีก็ขอให้คลี่คลายแล้วก็หลุดออกไปนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้คอนเทนต์ดีๆนะคะ เพิ่มมาอีกหนึ่งราศีนะคะ มันเหมือนมีใจอยากจะเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ วันนี้ขอให้คุณโชคดีค่ะกดยินยอมรับคำทำนายสาธุสาธุนะคะ คุณเกิดราศีอะไรบอกกันหน่อยนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดติดตามนะคะ แล้วก็กดเป็นกำลังใจเดี๋ยวแม่หมอจะทำตัว QR code นะคะสำหรับใครที่อยากดูดวงกับแม่หมอนะคะ สามารถ สแกน QR code เข้ามาจองคิวได้เลย ค่าครูดูดวงไม่แพงค่ะ 279 บาทนะคะสำหรับวันธรรมดา วันพระวันโกนจะอยู่ที่ 379 บาทนะคะ จองล่วงหน้าอย่างน้อย 1-2 วันนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ